What's your vision?
สวัสดีค่ะ เจอกับมารีเนาะค่ะเนาะ กับน้องมิว พาหมามานี่ค่ะ มาหาหมอเนาะค่ะเนาะ หมาบ่ค่อยสำบายเนาะค่ะเนาะ มาอยู่คลินิกพร้าวนี่ล่ะค่ะนะ หมาบ่สำบาย คลินิก คลินิกบ้านรักสัตว์อำเภอพร้าวเนาะค่ะเนาะ ทางสิเข้าอำเภอพร้าวเนาะ
ตำบลทุ่งหลวง
ตำบลทุ่งหลวง น้ำตาล น้ำตาล พิกนิก พิกนิก พิกนิก
กลัว
บ่สำบายเนาะค่ะเนาะ
ได้ยินเสียงหมา
บ่สำบายแล้ว บ่กินข้าวสาม สามมื้อนี้เนาะ ก็เลยพามาหาหมอเนาะค่ะเนาะ หายเร็วๆเด้อจะได้พิกบิก <laughs> จะได้วิ่ง จะได้วิ่ง <laughs> วิ่งเร็วนะคะเนี่ย
เดี๋ยวประตูล็อกก็เสร็จละ เต็มที่
น้ำตาลพิกบิก น้ำตาลพิกบิก มาหาหมอเด้อค่ะนี่บ่แม่นว่าขังกรงไว้เด้อค่ะ <laughs> มาหาหมอนะคะ รอคิว รอคิวเนาะค่ะเนาะ